ep. สี่ บทที่ เจ็ด ถึงบทที่ สิบเอ็ด พุทธานุสติ ธัมมานุสติ สังฆานุสติ จินดามณีปิยังมันตัง และบทสักกัตวา อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัตถาเทวนุสสานังพุทโธภควา ติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังวทิตโพวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติทังจิตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลิกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยสันทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะ โอราหังปะโพตัญจมหาราชาตวังมังโพสัตถุโนทีปังกาเรโทโวสุโปเสติกินจิ เดโวเยสักโกปัจจังรัสสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเม สินทิลาพังชนานะเยมณีจินดาปิยังจัทธนังสัพเพเชชนาพหุชนาปิยังมะมา สักกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังอิตังเดวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นันสันตุปัทถวาสัพเพทุขาวูปัสเมนตุเต สักกัตตวาธัมมรัตนัง โอสถังอุตมังวรังปาลีลาหุปัสสมานังธัมมเตเชนะโสทินานินสันตุปัทถวาสัพเพพยาวุปัสเมนตุเต สักกัตตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสทินา นันสันตุปัทถวาสัพเพโลคาวุปัสเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัตถาเทวนุสสานังพุทโธภควา ติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตัมเวทิตโพวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยาติตังจิตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญกิตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยสังทาสังโฆนังอุปัสสตินิสิเนหังมาตาปิตาวา โอระหังปะโพตัญจมหาราชาตวังมังโพสัตถุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสติกินจิ เตโวเยสโกปัจจังรัสมิงกินเนวารัฏฐปัง เทโวโย สักโก ปัจฉัง ทัสมิง กินเนวา ดัตถาปิยัง กันตัง สารีปุตโต ภวันตุเม สิทธิลาภังชนา นเยมณีจินดาปิยังจัตถนังสัพเพชนาพหุชนาปิยังมะมา สักกัตถวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรัง หิตังเดวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสติตา นันสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวุปัสสเมนตุเต สักกัตตวา ธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ปาลีลาหุปัสสมานังธัมมเตเชนะโสตินา นันสันตุปัทวาสัพเพพยาวุปัสสเมนตุเต สักกัตตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยัง สังฆเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทวาสัพเพโลคาวุปัสสเมนตุเต อินติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจนะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวนุสานังวุฑโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกหิสโก โอปนยิโกปัจจตังวิตโพวิญญูหิติ จินดามณีปิยังมันตังยสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะ โอระหังปะโพตัญจมหาราชาภวังมังโพสัทธุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสติกินจิ เดโวเย สักโกปัจฉังทิสมิงกินเนวาทัตตปา ทัตตาปิยังกันตังสาลี ปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดา ปิยัง จะทานังสัพเพเชนา ปะหุชนากาปิยังมะมะสักกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินา นันสันตุปัทวาสัพเพโลคาโวปัสสเมนตุเต สักกัตตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ปะดีลา หุปัสส มานังธัมมเตชาโสตินา เนนัสสันตุปัทวาสัพเพไกภ ยาวุปัสสเมนตุเต สักกัตตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัทวาสัพเพโลคาวุปัสสเมนตุเต จบ ep สี่